สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่ก็บ่ายกว่าๆแล้วนะคะ น้ำป้าอรก็ยังไหลอยู่นะคะคุณ เอฟ ซี ก็กำลังไหลแรงอยู่ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองโมงนะคะ บ่ายสองโมงกว่าๆน้ำป้าอรกำลังไหลแรง แต่ป้าอรก็จะเดินรดนะคะ ต้นไม้นะคะ หลากหลายต้นนะคะ หลากหลายต้น เนาะ ก็ ส่วนมากก็จะเป็นต้นฝรั่งนะคะ คุณ เอฟ ซี ต้นฝรั่ง ดูค่ะ ลูกฝรั่งป้าอร ต้นน้อยๆก็เป็นลูกนะคะ หญ้าก็ขึ้นเต็มเลยนะคะ เนี่ย ดูสิคะ เอาหญ้านะคะบังแสงนะคะ นี่คุณ เอฟ ซี ลูกเหลืองเหลืองอร่ามแล้วนะคะ น่ากินมากเลย นี่นะคะ ป้าอรคิดว่ากินได้แล้วนะคะ คุณ เอฟ ซี กินได้แล้ว ฝรั่ง นี่นะคะ ที่ป้าอรห่อ ก็ลูกใหญ่แล้วนะคะ ก็จะได้หาหลักเนาะค่ะเนาะหาหลักหาฟางนะคะ มามัดนะคะ มัดขึ้นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าน้ำหนักลูกนะคะ ฝรั่งก็ รู้สึกว่าจะโตทุกวันเนาะค่ะเนาะ สังเกตเลยค่ะคุณ เอฟ ซี หญ้าขึ้นเต็มเลยนะคะ วันนี้นะคะป้าอรจะ วิ่งสามล้อนะคะสามล้อปู่ผ่อง เข้าไปซื้อน้ำมันนะคะ น้ำมัน ก็อาจจะเป็นแบบ ประมาณสี่โมงนะคะ ช่วงเวลาสี่โมงนะคะเนาะ ป้าอรก็จะ จะขับสามล้อปู่ผ่องเข้าไปซื้อน้ำมัน เพื่อที่จะมาเติมนะคะ ใส่เครื่องตัดหญ้านะคะ เครื่องตัดหญ้า เครื่องตัดหญ้ามาตัดหญ้าเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ตัดหญ้าบริเวณนะคะ โคนต้นฝรั่งกิมจูนะคะ สังเกตได้เลยค่ะคุณ เอฟ ซี อันนี้คือป้าอรยังห่อไม่ทันนะคะ ห่อไม่ทัน ก็ลูกก็ใหญ่แล้วนะคะ ใหญ่แล้ว แต่ป้าอรก็จะห่ออยู่นะคะ จะห่ออยู่ ถึงลูกจะใหญ่แต่ป้าอรก็จะห่อนะคะคุณ เอฟ ซี แต่ก่อนที่จะห่อป้าอรก็จะตัดหญ้าก่อนเนาะค่ะเนาะ ตัดหญ้าออกก่อนนะคะ แล้วก็จะเอาปุ๋ยลงนะคะ ปุ๋ยลง งานป้าอรเยอะมากเลยค่ะ คุณ เอฟ ซี ทุกท่าน อยากจะไปเอาปุ๋ยตอนนี้ก็อยากจะไปเอานะคะ อยากไปเอาปุ๋ยตอนนี้ก็อยากจะไปเอานะคะ ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ย เพราะว่ามีคนให้ปุ๋ยป้าอรอยู่นะคะ ก็ประมาณหกเจ็ดสอบนะคะเนาะเป็นขี้วัวนะคะ ขี้วัว ป้าอรก็ยังไม่ได้มีเวลาไปเอานะคะ คุณ เอฟ ซี นี่ก็เป็นต้นลิ้นจี่นะคะ ลิ้นจี่ ต้นลิ้นจี่หญ้าก็ขึ้นเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวป้าอรจะเดินรดต้นไม้ก่อนนะคะ คุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ตอนเย็นๆป้าอรก็จะขับรถสามล้อปู่ผ่องนะคะ ไปซื้อนะคะ ซื้อน้ำมันมาตัดหญ้า ออกจากบริเวณต้นไม้ป้าอรนะคะเนาะ ต้นไม้ป้าอรจะได้กินปุ๋ยนะคะ หลังจากตัดหญ้าเสร็จแล้วนะคะป้าอรก็จะเอาปุ๋ยใส่นะคะ ปุ๋ยใส่ เป็นปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยขี้วัวนะคะ นี่ค่ะ ฝรั่งป้าอรห่อไม่ทันนะคะ ก็คือปล่อยเลยนะคะ ลูกไหนที่ห่อทันก็ประมาณนู้นนะคะเนาะ นี่นะคะ ต้นนี้ก็มีสองลูก อันนี้เพิ่งเพิ่งปลูกเมื่อ เมื่อตะกี้เนี่ยนะคะ คุณ เอฟ ซี นะคะ ก็เป็นลูกแล้วนะคะ ห่อไม่ทันนะคะ ก็ยอมรับค่ะ คุณ เอฟ ซี นะคะ นี่นะคะ ดูค่ะ สังเกตได้เลย หญ้าขึ้นเต็มเลย ต้องกำจัดหญ้านะคะ น้ำป้าอรก็ลองนะคะ ใส่ถังไว้นะคะ นู่นค่ะ ถังป้าอร ก็รู้สึกว่าจะเต็มถังแล้วนะคะเนาะ นี่ค่ะ น้ำก็ไหลแรงอยู่นะคะนะคะ เดี๋ยวป้าอรจะเดินรถนะคะ เดินรถต้นไม้นะคะ คุณ เอฟ ซี นี่ค่ะ ดูต้นนี้นะคะ เนี่ย ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ เนี่ย หญ้าขึ้นคุมเลยนะคะ คุมโคนเลย ก่อนที่ป้าอรจะ จะห่อป้าอรก็ขอตัดหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ย เป็นปุ๋ยขี้วัวนะคะเนาะ น่ะ บางครั้งก็หยุดไหลนะคะ บางครั้งก็ไหลนะคะ คุณ เอฟ ซี น้ำป้าอรนะคะนี่ค่ะ เพราะว่าใช้พลังแสงอาทิตย์นะคะ ถ้าแดดอ่อนก็ไม่ไหลนะคะ ถ้าแดดแรงก็จะไหลนะคะนะคะ สังเกตได้เลยค่ะ แดดก็เดี๋ยวบดเดี๋ยวแรงเดี๋ยวบดเดี๋ยวแรงนะคะ คุณ เอฟ ซี นี่นะคะ มาค่ะ มาช่วยป้าอรนะคะรดต้นไม้เด้อค่ะเด้อ ดูฝรั่งใช่คะเนี่ย ห่อไม่ทันเลยเนี่ย น่ากินแล้วนะคะ ต้นนี้ก็มีอยู่สามลูก ลูกที่สี่ป้าอรก็ปิดไปกินแล้ว โอ้เนี่ยนะคะ ลูกที่สี่อยู่พื้นนี่นะคะ นี่นะคะ อยู่พื้นเนี่ย ลูกที่สี่ ต้นนี้มีสี่ลูกนะคะ แต่ที่แน่ๆป้าอรปิดไปกินแล้วลูกหนึ่งแล้ว เพราะว่าเหลืองมากเลย หวานนะคะ หวาน ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวป้าอรจะรด รดต้นไม้ก่อนนะคะ มาค่ะ มาช่วยป้าอรรดนะคะ เดินรดน้ำก็ลองใส่ถังนะคะ ไว้ นี่ค่ะ เดินรดก่อน เดี๋ยวก็ไหล เดี๋ยวก็ไม่ไหลนะคะ ทุกท่านเอาสายยางเลยนะคะรดนะคะ โอ้ เดี๋ยวก็ไหลเดี๋ยวก็ไม่ไหลเนาะเนาะ จะแดดจะจ้า จะบดก็บดไปเลยจะแดดก็แดดไปเลยอะไรประมาณนี้ก็ไม่ได้เนาะเทวดานางฟ้าเอ้ย นี่นะคะ ป้าอรก็ทำไปบ่นไปนะคะแต่ก็ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรนะคะคุณ เอฟ ซี นี่ค่ะป้าอรจับสายยางมาก็น้ำก็หยุดไหลแล้วนะคะ เนี่ย หยุดไหลแล้ว ไม่ไหลแล้วนะคะเนี่ยไม่ไหลแล้วโอ้เริ่มไหลอีกแล้ว นี่นะคะเริ่มไหลอีกแล้ว นี่ค่ะ โอ้เดี๋ยวก็ไหลเดี๋ยวก็ไม่ไหล ป้าอรก็คงจะได้เดินรถนะคะเพราะว่า รองน้ำนะคะสำรองน้ำไปเรียบร้อยแล้วนะคะน้องคะ ก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป้าอรด้วยนะคะ ป้าอรก็จะเดินหน้าต่อนะคะ เดินหน้าต่อไปนะคะ เหนื่อยแต่ไม่ท้อนะคะ ท้อแต่ไม่ถอยนะคะ คุณ เอฟ ซี คำไหนที่ป้าอรนะคะพูดผิดหรือว่ายังไงก็ ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเดินรดต้นไม้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เนี่ย เวลาเราจับสายยางน้ำก็หยุดไหล แต่ถ้าเวลาเราไม่ไม่จับก็ ก็ไหลอยู่ ก็ไหลไม่แรงเนาะค่ะเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าดินฟ้าอากาศก็ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดเดี๋ยวบดเดี๋ยวแดดนะคะคุณ เอฟ ซี ที่น่ารัก ป้าอรก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ ฝากเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะ นี่ก็เป็นต้นชมพู่นะคะชมพู่นี่นะคะ มะละกอป้าอรก็ นี่นะคะ กำลังออกลูกออกอะไร เรื่อยๆเนาะค่ะเนาะต้นนี้นะคะเป็นลูกที่ ว่าใหญ่สมบูรณ์แบบมากเลยนะคะต้นมะละกอต้นนี้นะคะ ก็ ลูกข้างบนนี่ก็รู้สึกว่าจะนั่นเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวป้าอรก็จะเอาปุ๋ยเอาอะไรมากบโคนนะคะโคนต้นมะละกอนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ งานป้าอรเยอะมากเลยค่ะทุกท่าน ดูสิคะต้นหอมป้าอรก็กำลังแตกยอดนะคะนั่นค่ะ วันนี้ก็ยังไม่ได้รดนะคะยังไม่ได้รดน้ำเลยแต่ก็รองน้ำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นหอมนะคะ ก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะดูคลิปนี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าอรด้วยนะคะ เดี๋ยวป้าอรจะเดินรถนะคะเดินรถเพราะว่ารองน้ำสำรองน้ำไว้เรียบร้อยแล้ว บรรยากาศก็เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดเดี๋ยวบดเดี๋ยวแดดนะคะคุณ เอฟ ซี ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสวัสดีนะคะ